ซึมๆนะครับตัวนี้ซึมๆนะครับให้หมอวินิจฉัยดูนะครับ ชื่อหลายครับ
ชื่อหลายไว้ก่อนเนาะ
ติดเชื้อไวรัสในลำ สวัสดีครับพวกผมช่องการเกษตรนะครับวันนี้ก็จะพา น้องหมาไปหาหมอนะครับวันนี้ก็ดึกหน่อยนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เฮ้ย นี่นะครับ เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 เร็ว มาเร็ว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  ก็มีทั้งหมด ที่เหลือนะครับยังรอดชีวิตประมาณ8ตัวนะครับผม เอาเด้อประตูทับเด้อ มาเร็ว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 เร็ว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  เดี๋ยวอุ้ย นับดูนะครับเดี๋ยว8ตัวนะครับ1เอา เฮ้ย ตัวไหนเนาะ เดี๋ยวนับก่อนแล้ว นับอะไรไปดิ2 4 6 7เอ้าหายไปตัวหนึ่ง8ตัวนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ซึมๆนะครับตัวนี้ซึมๆนะครับเดี๋ยวพาตัวนี้ไปหาหมอนะครับ มันผอมมากนะครับผม นี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย นี่นะครับ เดี๋ยวไปซื้อหัวอาหารมาด้วยนะครับผมเปลี่ยนหัวอาหารใหม่นะครับ นี่ บริเวณบ้านก็ นี่นะครับทำความสะอาดนะครับผม เอ้ยน่าจะหิวนะครับ เดี๋ยวรอซื้อหัวอาหารมาใหม่นะครับไป โอ้ยชิบเจ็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 บ โอเคครับผมไปกันเลยครับ วันนี้ก็จะติดรถบุญหลายไปก่อนนะครับ นี่นะครับ อาการก็เป็นเหมือนกับ3ตัวแรกนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับผมอาการก็จะซึมแบบนี้นะครับ นี่เฮ้ย ค่อนข้างที่จะผอมนะครับเดี๋ยว ให้หมอวินิจฉัยดูนะครับว่าเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับผม ถ้าเกิดว่ารู้โรคแล้วก็จะให้หมอจัดยามาให้นะครับ ก็จะจัดยามาให้ตัว ที่เหลือด้วยนะครับ7ตัวครับผม ก็จะซึมๆแบบนี้นะ อาการก็จะซึมนะครับ ข้าวไม่กินนะครับ พอข้าวไม่กินก็จะโทรมลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเสียชีวิตในที่สุดนะครับผม เฮ้ย ตัวผู้หรือตัวเมียดูหน่อย ตัวนี้ตัวเมียนะครับผม เฮ้ย อยู่ข้างล่างวะ ไปข้างล่าง อยู่ข้างบนเดี๋ยวเมารถ โอเคครับผมไปเจอกันที่โรงพยาบาลครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วนะครับ เฮ้ย โอ้แทบตาย โอ้ถึงมือหมอละ โอเคเดี๋ยวรอหมอก่อนนะ จะไปดูหัวอาหารก่อนนะครับ พอ เขาไม่กินข้าวครับผมไม่กินข้าวทีนี้ก็
อายุเท่าไหร่เอาว่าเขาพอได้ ถ้าประมาณ
อายุประมาณ เดือนกว่าๆเป็นหมาจรจัด
แล้วเอามาเลี้ยงที่บ้านนานยังคะ
ก็ได้1 อาทิตย์แล้ว เดี๋ยว
ไม่กินข้าว
ใช่ครับไม่กินข้าว ก็ตายไปแล้ว3ตัวครับ
อ๋อ ค่อยไปตอนที่ตายนี้มีอาการเป็นยังไงคะ
ก็ซึมๆนะครับซึมๆไม่กินข้าวหรือ
มีอ้วกมีถ่ายไหมคะ
มีไหมผมก็มีถ่าย
ถ่าย
ถ่ายเร็วครับ
มีกินข้าวไหมคะ
ครับผมกินข้าวด้วย
กินข้าวด้วยมีเลือดไหมคะ
อาเจียน ไม่มีเลือดครับ ผมไม่เลือด
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ผมไม่ตั้งชื่อ
เอาไปไหน
ชื่อหลายครับ
ชื่อหลาย
หลายหายซื้อคนภาคเลย
ตัวผู้หรือตัวเมีย
โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะฝากไว้ก่อนนะครับผม คุณหมอบอกว่า ติดเชื้อไวรัสในลำไส้นะครับผมชนิดร้ายแรงนะครับ เป็นโรคติดต่อนะครับ ก็ฝากไว้ก่อนนะครับ คืนละ ประมาณ500 บาทนะครับผมรอดูอาการนะครับจนกว่าจะหายนะครับ ก็โดยปกติผมถามหมอแล้วครับว่า บางตัวก็5 วันบ้างบางตัวก็7 วันบ้างบางตัวก็3 วันบ้างนะครับขึ้นอยู่กับ ความแข็งแรงของน้องนะครับ ก็วันนี้ก็ได้อาหารมาด้วยนะครับผม ได้อาหารมาด้วย1 กระสอบนะครับ599 คะแนนนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณป้าแหม่มนะครับที่โอนคะแนนมาให้ 1,000 นะครับคุณพี่จอมขวัญกับพี่สาวนะครับ 1,000 คะแนน แล้วก็ คุณแม่ชาววินนะครับ 1,000 คะแนนนะครับ แล้วก็ FC ที่โอนคะแนนมาอีก2 คน 2 ท่านนะครับ500 คะแนนแล้วก็200 คะแนนก็รวมเป็น 3,700 คะแนนนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณ FC อย่างสูงนะครับ เดี๋ยว น้องๆหมาเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม เพราะว่าเป็นโรคติดต่อนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะไปจับหมาตัวไหนก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะครับ ผมคิดว่านะ อีก7 ตัวนะครับผมที่เหลือก็น่าจะติดด้วยกันนะครับ ก็ถามคุณหมอแล้วนะครับว่าติดเชื้อในลำไส้ชนิดร้ายแรงนะครับก็ โอกาสรอดประมาณ 50-50 นะครับ ค่าใช้จ่ายในการรักษาก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ FC นะครับอย่างสูงนะครับ ที่ช่วย เหลือในด้านคะแนนนะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ